นะไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วยโรคภัยไม่ต้องเยอะนิดๆหน่อยๆพอ
อืม
เพราะมันไม่มีเลยก็เป็นไปไม่ได้
เออ
ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงรักพ่อรักแม่นะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ
อืม ขอบคุณมาก ขอให้ลูกทำมาหากินค้าขายขึ้นนะ
สาธ
ถ้าจะทำอะไรก็ขอให้ร่ำ
ุ อะไรที่ลูก
ทำอะไรขอให้ร่ำขอให้รวยนะ
อะไรที่ลูก เคย พูดแล้วทำให้พ่อเสียใจหรือทำอะไรให้พ่อเสียใจก็อภัยให้ลูกยกโทษให้ลูกด้วยสาธุ
เออโอเค ขอให้ มีความสุขเจริญเจริญ ความอดทนความมานะนี่แหละถึงจะรวย
ว่ายายมาก
ไม่มีสิ่งใดรวยหรอกนอกจากขยัน พูดได้คำเดียวคือขยัน คนเราถ้าขยันแล้วรวยลูก
ขอให้แม่อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บน้อยหน่อยไม่ต้องมีเยอะแยะเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ต้องมีเจ็บน้อยๆรดน้ำสุขสันต์วันสงกรานต์
เจ็บน้อยน้อย ขอให้ลูกมีความสุขสิ่งใดคิดก็ขอให้สมความปรารถนาขอให้มีความสุขกับครอบครัวเป็นนานๆนะลูก
สาธุ สาธุสาธุสาธ
ขยันขยันแล้วถึงจะรวุยบอกไม่ขยันไม่รวย
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
อยู่เฉยๆไม่ไหลได้
อ้าวไม่ต้องทำไง
ต้องขยัน
สาธุ
เออ
ต้องขยันลูก
โอเค
เออ อ่ะ
ไป
เดือดเดือด
เสร็จแล้วอะไรเนี่ยมาดูมันจะลดด้วย
นู่นเดินดิ
เดือด
เอ้ย อะไรนี่
เอาไปหนึ่งดอกเออ
ดูมัน
มันติดทั้งคลิปเลย
หนึ่งดอก